เอาบัตเต เอาบัตเตนะ โอ้ย ซ่าจริงๆนะจ๊ะ สไลเดอร์หางเขียวนะครับ แล้วก็เอาไป <laughs> ทำการแปลงนะครับ เต็มปากนะครับ เล็กๆปล่อยนะครับ
ตัวเล็กเลย ครับ กินแล้ว
<laughs> ฝีมือสไนเปอร์กัตนะครับ โอ้โห อันนี้ตัวอ้วนเลยนะครับ
มันต้องสายใจใจ
เนี่ย
เดี๋ยว
ใช้ปืนยิงเอานะครับ
นกมีเนาะ นะหนูมาขึ้นนะ
ตกไม่กินยิงเอานะครับ ร้ายจริงๆนะ
เดี๋ยวจัดให้ ออกจะโหดร้ายหน่อยนะครับ
เออ
ถุงจ้ะ
เบิ่มเลยนะครับ
นะครับผม
เบอร์ครับ
มีนี่แฮมสองตัว
ครับวันนี้ก็ ปลาช่อนหนึ่งตัวนะฮะ พอเครื่องเขาได้อยู่ตัวนี้ แล้วก็มีปลาปานนะครับนี่3-4 ตัวนะครับ แม่บอกว่ายายอยากกินปลาปานนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ยายนะครับให้ยาย อันนี้หาปลาให้ยายนะครับ แทมแทมแทม เอ้ย มาให้คุณยาย แม่บอกว่าอยากกินปลาปานอีหยัง ได้บะลืมตวง ได้ปลาปานสี่ตัวก่อน ลาบเนาะ เออ อ่ะ คุณน้าไปเตไว้ฮะ